ให้ดูเลยเนี่ยโอ้โห
ตัวขออนุญาตหยิบตัวขึ้นมา
น่าทานมากเลยพี่เอ๋
มีคู่แข่งกับนิวซีแลนด์เลยนะ
รอบจานรอบโลกคุณเอและคุณนิรุตพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เมืองเคปทาวน์แอฟริกาใต้ ที่นี่เป็นเมืองที่มีเสน่ห์มีของอร่อยอร่อยมากมาย ที่มาแล้วต้องลองให้ได้กับร้าน Barracudas
โอ้โห
Thank you
โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหพี่เอ๋เรากินเหมือนกันเลยวันนี้
อืม หลัง
หืมอยากให้ท่านผู้ชมได้กิน โอ้โห
วันนี้ตื่นแต่เช้าคุณผู้ชมฮะ พาคุณนิรุตไปล่องเรือดูแมวน้ำ
ดูแมวน้ำ
เห็นสัตว์ทะเลไปดูวิวเห็นปลามาปุ๊บก็ทานของทะเลกันเลย
อ้าวเราอยู่ทะเลนี่
อาหารทะเลที่เคปทาวน์ต้องเรียนว่าที่สุดของที่สุดเพราะเป็นที่ของสองมหาสมุทรมาบรรจบกันฉะนั้นแล้วอาหารทะเลที่นี่รับรองได้ว่าสด
พระเอกของเราคือเจ้า
เจ้า
Rock Lobster
Rock Lobster นะฮะ Rock Lobster กุ้ง crayfish นี่โอ้โหอร่อยทุกอย่าง
Rock Lobster วางทับอยู่บนกุ้ง แล้วก็มีปลาหนึ่งชิ้นใหญ่ครึ่งตัว
อ่าฮะ
fillet แล้วก็มีปลาหมึกชุบแป้งทอด
นะฮะ ใช่
ข้างเคียงจะมีถั่วลันเตา
แล้วก็ฟักทองฮะ
แล้วก็ แล้วแล้วข้าวอยู่ข้างล่างนะครับ
ข้าวบุรี
ก็คือเมืองข้าวไงข้าวบุรีไง
อ๋อบุรีแปลว่าอืมครับขอบคุณครับ
เมือง อืมแล้วก็มีไลม์
แล้วก็มีเจ้านี่ก่อนรับประทานก็บีบมันก่อนเลย
มีไลม์มาบีบ อืมแล้วก็มีสลัดจานโต
มื้อเที่ยงนี้เป็นมื้อเบาๆคุณผู้ชมครับเบาๆเบาๆนะฮะเบาไหม
แล้วก็ นี่เบามากนะเนี่ย นี่เบาเหรอ ข้าวอย่างหนักเลยนะข้าวบุรีแล้วจะแถมมีขนมปังเนยอันนั้นเป็นพฤติกรรมการทานของชาวต่างชาติเขาต้องมีขนมปังและเนย
เบาๆไหม ครับ
ขนมปังก็เป็นเฟรนช์แล้วก็มี
ขออนุญาตย้ายมาไว้ข้างนี้
น้ำมันมะกอกมี
มาคอมิก
มี vinegar มีน้ำมันมะกอกแล้วก็มีน้ำส้มสายชูครับ เดี๋ยวไม่ต้องการไหมครับ และระยะหลังเนี่ยเขาก็จะมาใส่ balsamic หรือว่าน้ำส้มสายชูที่มาจากองุ่น
มันเข้ากันฮะ แล้วก็ไว้ดิฟเจ้าขนมปังฝรั่งเศสแบบนี้ นะครับ
ยังไม่หมด
มาอีกโอ้โหอันนี้อร่อย
อือหือคนละก้อน
อันนี้ลักษณะเหมือน
ทอดมันปลา
ทอดมัน
ฟิชเค้กแต่ก็ทอดไปก้อนอ้วนใหญ่
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นทอดมันปลา
ได้กิน
โอ้โห ขอให้เป็นมันฝรั่งทอดเพียง
เอาไม่ทานให้ดูเลย
แอบเอาออกไปหน่อย
น่ะมันฝรั่งที่ไหนล่ะอ่าปลาชัด
อ่านี่หน้าตาเหมือนปูจ๋ามากเลยคุณผู้ชมข้างในเนี่ยฮะ
ๆอ่า สำหรับท่านผู้ชมถ้าหากว่ามาแล้วปั๊บ ตรงกับบางวันที่ท่านทานมังสวิรัติหรือว่าท่านทานมังสวิรัติตลอดชีวิตนี่ คุณเจ้าของร้านซึ่งเป็นเป็นคนอินเดียนะครับทำมาให้พิเศษ
อุ้ยอุ้ย
thank you จะเป็นแกงกะหรี่ผักนะครับ แล้วก็ทานกับข้าวบุหรี่แล้วก็มีเขาเรียกอาจารย์ อาจารย์ตัด นี่ สำหรับคนที่ทานมังสวิรัติเช่นผม
อืม คุณผู้ชมฮะ
เป็นไงฮะ
ข้างในเป็นเนื้อปูเนียนมากเลยคุณผู้ชมอร่อยมากเหมือนก็จะมีเครื่องเทศหลายอย่างที่แบบเป็นของไทยโดยที่มีแบบไม่มีเครื่องเทศแปลกๆของอินเดียลอยเข้ามาไม่มีเลยนะ
แต่ก็ทอดดูดีอ่ะ
อืม นี่อร่อย
นะก็ทอดมาข้างนอกกรอบเลยนะ
อืม
นี่ ใจดีไหม อ๋อ hot โอเค so this is clam uh, mussel okay and this one bread go with it thank you เจ้าของร้านน่ารักมากเป็นคนอินเดียนะครับ
มาแล้วฮะ ครับ
น่ารักมาก เขาเขามีนี่มาให้พิเศษให้เราดู หอยแมลงภู่ดำ
ดำปีตัวใหญ่มากตัวใหญ่
อ่า อ่า
ตัวใหญ่กว่าทางยุโรปอีกนะฮะ
ใช่ให้ดูเลยเนี่ยโอ้โห
ตัวขออนุญาตหยิบตัวขึ้นมา
น่าทานมากเลยอ่ะพี่เอ๋
นี่คู่แข่งกับนิวซีแลนด์เลยนะ
โอ้โหคู่แข่งเลย
ตัวใหญ่
แล้วตัวสีดำไม่ค่อยเห็นนะ
ฮะเริ่มมือผมแล้วมามามานี่มา
เรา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 ลองกินดู
มามาเริ่มมือผมแล้ว
ลองกินดูว่ากลิ่นมันเป็นยังไง
อ้วน
อ้วนมากแล้วดูได้กลิ่นเป็นยังไงฮะอยากรู้กลิ่น
อ้วน
กลิ่นและรสชาติเป็นยังไงกัดไปแล้วมันจะยวบยวบไหมหรือมันจะเหนียวเหนียวแบบฝรั่งเศสเขาไหม
จะไม่ต้องดึงไอ้นั่นออก
โอ้โหน้ำ
ขออนุญาตราดนี่แน่
ชื่นใจ
มันเป็นหอยแมงภู่ที่แบบ ไม่เหมือนของบ้านเราตัวเนื้อมันจะมีความเนียนตัวเนื้อบางส่วนก็นะฮะละลายวืดไปคล้ายๆตับอะแล้วก็ซอสโอเค
อันนี้เขาเขาอบมากับครีมเลยนะพี่เอ๋เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เอาเนี่ยช้อนนี้เลยให้เลย
ได้เหรอ
ไปไงเอาได้ดีดิ มันไม่มีเนี่ย ชื่นใจเลยสิ
เป็น ครีม มีหัวหอมสับลงไปหน่อย
อืม
หอมแล้วก็มีแอบเปรี้ยวเล็กๆนิดนึงอร่อยมากอันนี้มาต้องสั่งเลย
ต้องสั่ง
เราจะสั่งให้ลูกทัวร์ทานนะทั้งสามบริษัทเลย Image Holiday ลีลาวดี Holiday หรือว่า Elite Holiday
อีเล็กอื ม
ถ้ามาเนี่ยเมนูนี้จะสั่งให้ทานจะล็อกไว้ก่อนเลยให้เขาเตรียมไว้เลย
ให้ ให้คนละหม้อเลย
ใช่
ผ่าน
ผ่านไปเลยหรือว่าผ่านมาตรฐาน
ผ่านมาตรฐาน
ผ่านมาตรฐานเรา
ผ่านไปเลยคือไม่มากินอีกก็ดีไม่เอา
แต่ว่าร้านนี้ผ่านมาตรฐานนะฮะ เวลามาเที่ยวกับเราร้านนี้จะถูกบรรจุในเมนูของการท่องเที่ยวทั้งสามบริษัทครับ
งั้นทานกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม
เชิญครับ